สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมเรื่องเล่า Wealth วันนี้ผมมีหนังสืออีกเล่มที่ต้องบอกว่ามันเขย่าวิธีคิดของผมเรื่องเวลาไปเลยครับ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆนะครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกว่าพอกับชีวิตมันเมื่อไหร่ เราทุกคนกำลังวิ่งไล่ล่าเวลา เหมือนว่ามันเป็นสมบัติที่เราต้องกอบโกย เรายัดงานลง To Do List อย่างไม่มีวันจบ เพื่อหวังว่าถ้าทำทุกอย่างเสร็จเมื่อไหร่ ฉันจะได้รับอนุญาตให้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงเสียที
คุณไอซ์คะ แต่สำหรับคุณ Oliver Burkeman ผู้เขียนหนังสือ 4,000 Weeks เขาบอกว่าความรู้สึกที่ต้องรีบเร่งนี้คือคำสาปของยุคสมัยค่ะ
คำสาปเลยเหรอครับ ฟังดูรุนแรงจัง
รุนแรงแต่จริงค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่ถึงอายุ 80 ปี เราจะมีเวลาแค่ประมาณ 4,000 สัปดาห์เท่านั้น
4,000 สัปดาห์ โอ้โห พอได้ยินแบบนี้มันสั้นมากเลยนะครับ
มันสั้น น่าตกใจ และแก้ไขไม่ได้ค่ะ และนี่คือปัญหาหลักในการดำรงอยู่ของมนุษย์ เราถูกมอบความสามารถทางปัญญาที่แทบไม่มีขีดจำกัด แต่กลับไม่มีเวลาให้ลงมือทำมันได้ทั้งหมด
นั่นสิครับ การพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น ก็เหมือนกับการพยายามเทมหาสมุทรทั้งมหาสมุทรลงในแก้วน้ำขนาดเล็ก ยิ่งพยายาม มหาสมุทรก็จะยิ่งท่วมเราให้เครียดและวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณจัดการเวลา แต่สอนให้คุณจัดการตัวเอง ให้ยอมรับความจริงที่ว่าชีวิตคุณมีขีดจำกัด และเมื่อคุณยอมรับความพ่ายแพ้ในเกมเวลานี้แล้ว คุณจะพบอิสรภาพทันทีค่ะ
ที่มาของชายผู้ยอมแพ้ และที่มาของแนวคิดนี้ก็น่าสนใจครับ ตัวผู้เขียนเองคุณ Oliver Burkeman เขาไม่ใช่สายนักธุรกิจ แต่มาจากสายปรัชญาที่จบจากเคมบริดจ์
ใช่ค่ะ และตลอดชีวิตการทำงานของเขา เขามีชื่อเสียงโด่งดังจากการเขียนคอลัมน์ใน The Guardian ที่ชื่อว่า คอลัมน์นี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณ
แต่เขาไม่ใช่แค่สังเกตการณ์ครับ เขาคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Life Hacks และ Productivity ตัวยง ที่หมกมุ่นกับการหาวิธีเอาชนะเวลาให้ได้
ถูกค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือตรงนี้ แม้จะเป็นผู้ที่รู้เทคนิค Time Management ดีที่สุด แต่คุณเบิร์กแมนกลับสารภาพว่า ยิ่งเขาพยายามจัดการเวลามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรู้สึกเป็นทาสของมันมากขึ้นเท่านั้น
เขาใช้เวลาหลายปี ทดลองเทคนิคใหม่ๆ ทุกสัปดาห์ เช่น การจัดตารางเวลาทุก 15 นาที หรือใช้เทคนิค Pomodoro แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ ความเครียด ความวิตกกังวล และความรู้สึกว่างานไม่เคยจบสิ้น ยิ่งเขาเคลียร์อีเมลได้เร็วเท่าไหร่ โลกก็ยิ่งส่งอีเมลมาให้เขามากขึ้นเท่านั้น
และนั่นคือจุดเปลี่ยนค่ะ สุดท้ายเขาก็ตระหนักได้ว่า ความพยายามที่จะควบคุมเวลา คือความพยายามที่จะควบคุมชีวิตที่ไม่สามารถควบคุมได้ มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นเพื่อหลีกหนีความจริงที่เจ็บปวด
เขาจึงละทิ้งแนวคิดการเป็นกูรูด้าน productivity แล้วหันไปศึกษาปรัชญาโบราณ เช่น สโตอิก เพื่อค้นหาว่านักปราชญ์ในอดีต เขามีชีวิตอยู่ร่วมกับความจำกัดของชีวิตอย่างไร
จนค้นพบว่าเป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การทำทุกอย่างให้สำเร็จ แต่คือการเลือกสิ่งที่มีความหมายที่สุดมาทำในช่วงเวลาที่จำกัดนั้นค่ะ
เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจที่มาแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้มันหนักหนาแค่ไหน ชีวิตบนสายพานที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง ผมอยากให้คุณสังเกตนะครับ ความยุ่งมันถูกเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ เมื่อก่อนความยุ่งคือภาระ แต่วันนี้มันกลายเป็นความเร่งรีบที่น่าภูมิใจไปแล้ว
จริงที่สุดค่ะ ผลการสำรวจแสดงชัดว่า เราถูกกดดันเรื่องเวลายิ่งกว่ายุคสมัยไหนนะคะ เราถูกสังคมผลักดันให้ต้องประสบความสำเร็จ สร้างคำว่าผลิตภาพหรือ productive มาคอยหลอกหลอน
เราต้องสำเร็จเร็วๆ รวยเร็วๆ พร้อมกับภาพฝันอันหวานชื่นว่าจะได้เกษียณเร็วๆ เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตสบายๆ ประเด็นอยู่ที่ว่าเรากำลังใช้ชีวิตราวกับว่าถ้าเราหยุดพัก เราจะถูกส่งไปลงนรกเมื่อตายไปใช่ไหมครับ
คุณ Oliver Burkeman บอกว่าชีวิตของเราตอนนี้คล้ายกับสายพานลำเลียงที่ไม่มีวันหยุดนิ่งค่ะ
สายพานลำเลียงมันทำงานยังไงครับ
มันจะนำภารกิจใหม่มาให้เราทันทีที่ลำเลียงงานเก่าออกไป และที่น่ากลัวคือ การมีผลิตภาพมากขึ้น เหมือนจะยิ่งทำให้สายพานนั้นเร่งความเร็วขึ้น หรือไม่ก็พังลงไปเลยในที่สุด
โอ้โห ต้นทุนของความยุ่งนี่มันแพงจริง ๆ นะครับ แล้วทำไมมันถึงรบกวนจิตใจเราขนาดนั้นครับ
เพราะมันแสดงถึงความล้มเหลวของการใช้เวลาที่มีอยู่น้อยนิดให้คุ้มค่าค่ะ มันมีหลายมิติมาก หนึ่งคือ ความเหลื่อมล้ำทางเวลาสำหรับคนมีงานทำและลูกเล็ก เวลาไม่เคยเพียงพอ แต่สำหรับคนที่ตกงาน เวลาก็มีมากเกินไป
นั่นสิครับ แล้วยังมีอะไรอีกครับ
2 คือการลงทุนผิดที่ค่ะ เราใช้แต่ละวันไปกับการทำสิ่งที่ไม่จำเป็น เราท้อแท้ที่ต้องทำงานทั้งวัน เพื่อจะได้ซื้อเศษเสี้ยวของเวลามาทำสิ่งที่ตนรัก ผลก็คือเราใช้ชีวิตจดจ่ออยู่กับอนาคต รอเวลาที่จะได้ทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เสียที
และข้อสุดท้ายที่ผมว่าโดนใจคนยุคนี้ที่สุด
การถูกปล้นสมาธิค่ะ ในเมื่อเวลาและสมาธิของเรามีจำกัด มันจึงมีมูลค่าสูง สูงขนาดที่บริษัทโซเชียลมีเดียต้องมีกระบวนการหาสิ่งล่อใจมากรอบโกยมันให้ได้มากที่สุด
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงแสดงเนื้อหาที่รับประกันได้ว่าผู้ใช้จะคลั่งไคล้มัน แทนที่จะเป็นเนื้อหาที่ถูกต้องกว่าแต่น่าเบื่อ
บทสรุปนำเข้าสู่ความลับ ดังนั้นการดิ้นรนที่จะอยู่เหนือทุกสิ่ง อาจมีประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจทำให้คุณกลายเป็นฟันเฟืองที่ดีขึ้น แต่ผลของมันไม่ใช่ความสบายใจ และไม่ได้นำไปสู่การใช้เวลาไปกับคนหรือสิ่งที่เราใส่ใจอย่างแท้จริง
คุณ Oliver Burkeman จึงเชื้อเชิญให้เราเริ่มต้นด้วยการยอมแพ้ การถือว่าการควบคุมทุกอย่างได้นั้นไม่มีวันได้เกิดขึ้นได้ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราต้องมาดู 14 ความลับที่จะช่วยให้เราหยุดวิ่งหนี และหันไปมุ่งมั่นกับการทำสิ่งที่มีความหมายจริง ๆ แค่ไม่กี่อย่างแทน โดยผมจะแบ่งออกเป็น 2 part เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายครับ ถอดรหัส 14 บทเรียน part 1 การยอมรับขีดจำกัด มาเริ่มที่ part แรกครับ บทเรียนที่ 1 ความจริงที่แก้ไขไม่ได้ The 4,000 Weeks
ใช่ค่ะ เราถูกโยนเข้ามาในกาลเวลา โดยได้รับความสามารถทางปัญญาที่แทบไม่มีขีดจำกัด แต่กลับมีเวลาจำกัดอย่างน่าตกใจ คุณ Oliver Burkeman จึงเตือนเราว่า ชีวิตมนุษย์นั้น สั้น น่าตกใจ และแก้ไขไม่ได้
การจัดการกับเวลาก็คือชีวิตนั่นเอง
และการที่เราพยายามจะทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้น คือความพยายามที่ไร้ประโยชน์ค่ะ ดังนั้น การยอมรับว่าเรามีเวลาจำกัดแค่ 4,000 สัปดาห์ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ เพราะเราจะหยุดพยายามทำทุกอย่าง และเริ่มเลือกทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ
บทเรียนที่ 2 ครับ กับดักประสิทธิภาพ The Efficiency Trap คุณลินดาเคยรู้สึกไหมครับ ยิ่งเราพยายาม productive ทำไมงานมันยิ่งเยอะขึ้น
นั่นคือกับดักเลยค่ะ เพราะเมื่อคุณได้ชื่อว่าสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว โลกก็จะคาดหวัง และโยนงานใหม่ๆ มาให้คุณมากขึ้น จนหักล้างผลประโยชน์ใด ๆ ก็ตามที่ได้รับ
มันเหมือนการปีนขึ้นบันไดที่ทอดยาวไม่มีวันสิ้นสุด คุณยิ่งก้าวเร็ว บันไดก็ยิ่งสูงขึ้น
ใช่ค่ะ จงลดการโฟกัสที่ความเร็ว speed แต่หันไปโฟกัสที่ความสำคัญ significance ของสิ่งที่เลือกทำแทน เพราะประสิทธิภาพที่มากเกินไป จะกลายเป็นกับดักที่ทำให้เรายุ่งมากขึ้น
บทเรียนที่ 3 การเผชิญหน้ากับความตาย โห ชื่อดูน่ากลัวจังครับ
แต่มันคือความจริงค่ะ ความวิตกกังวลของเราในการวางแผนอนาคตอย่างเอาเป็นเอาตาย มันไม่ได้เกิดจากความรอบคอบเสมอไป แต่เกิดจากความกลัวความตายที่ถูกซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก
กลัวความตาย แล้วเป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไรครับ ถ้าไม่ใช่การควบคุมทุกอย่าง
เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การเป็นเหมือนเทพเจ้า ผู้ไร้ขีดจำกัด แต่คือการเป็นมนุษย์ให้ถึงที่สุด นั่นคือการยอมรับความไม่จีรัง จงเผชิญหน้ากับความจริงนี้อย่างเปิดเผย เพื่อที่คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเอง จากการควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และกล้าใช้เวลาไปกับความเสี่ยงที่คุ้มค่าค่ะ
บทเรียนที่ 4 จงเป็นนักผัดวันประกันพรุ่งที่เก่งขึ้น อ้าว เขาสนับสนุนให้เราผัดวันประกันพรุ่งเหรอครับ
ไม่เชิงค่ะ แต่เขาบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่งเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกำจัดมัน แต่เป็นการเลือกอย่างฉลาดขึ้น ว่าสิ่งไหนที่ควรจะถูกเลื่อนออกไป เพื่อที่จะได้มุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่สำคัญจริง ๆ
แปลว่าเราต้องเลือกสิ่งที่จะผัดวันประกันพรุ่งด้วยสติ และยอมรับอย่างกล้าหาญว่าบางเรื่องใน To Do List จะไม่ถูกทำเลย
ถูกต้องค่ะ จงผัดวันประกันพรุ่งกับเรื่องไม่สำคัญ เพื่อให้คุณมีสมาธิกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ
บทเรียนที่ 5 ครับ ปัญหาแตงโม The Watermelon Problem นี่คืออะไรครับเนี่ย
มันคือการที่เราพยายามยัดแตงโมลูกโต สิ่งที่ยิ่งใหญ่เข้าไปในกล่องเล็กๆ เวลาที่มีจำกัด มันคือความรู้สึกเกินรับไหวของโลกยุคใหม่ค่ะ
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
คุณต้องยอมรับค่ะ ยอมรับว่าโลกมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่าสนใจ มากกว่าความสามารถในการทำของเรา และการพลาดอะไรสักอย่างอย่างไรเสียก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน
แปลว่า จงทำได้แค่เลือกสิ่งที่คุณจะทำได้ดีที่สุด และยอมพลาดสิ่งที่เหลือไป
อย่างสง่างามค่ะ เมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ความจริงที่ว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่ยังไม่ได้สัมผัส ก็จะไม่ทำให้รู้สึกเป็นปัญหาอีกต่อไป
บทเรียนที่ 6 ผู้ขัดจังหวะที่สนิทสนม หมายถึงโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ ที่เราต้องรีบเช็คอีเมลตลอด
ใช่ค่ะ แต่ที่ลึกกว่านั้นคือคุณเบิร์กแมนบอกว่า นั่นไม่ใช่แค่การรบกวน แต่มันคือความสบายที่เราเลือกใช้เพื่อหนีจากความยากลำบากในการโฟกัสงานชิ้นใหญ่
หมายความว่าจริง ๆ แล้วเราโหยหาสิ่งรบกวนนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือผู้รบกวนที่ใกล้ชิด และวิธีการที่ได้ผลที่สุดที่จะลดทอนพลังของมันก็คือ เลิกคาดหวังว่าสิ่งต่างๆ จะเปลี่ยนไปเป็นแบบอื่น จงยอมรับว่าความรู้สึกอึดอัดนี้เป็นเพียงความรู้สึกธรรมดาของมนุษย์ที่มีความจำกัดค่ะ
มาถึง part ที่ 2 การอยู่เหนือการควบคุมครับ บทเรียนที่ 7 เราไม่เคยมีเวลาจริง ๆ ทำไมล่ะครับ
เพราะการพูดว่ามีเวลา มีความหมายว่าคาดหวังว่าจะมีเวลา 3 ชั่วโมง หรือ 3 วัน แต่ปัจจัยมากมายอาจทำให้ความคาดหวังนั้นไม่เป็นจริง ความพยายามที่จะเปลี่ยนอนาคตให้เป็นสิ่งที่วางใจได้ เป็นสิ่งที่ไขว่คว้าไม่ถึงเสมอ
แล้วเราควรมองเวลายังไงครับ
จงมองเวลาในฐานะที่เหมือนไว้แบ่งปัน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกักตุนหรือเป็นเจ้าของ การลดความรู้สึกเป็นเจ้าของเวลาจะช่วยลดความกดดันและความวิตกกังวลค่ะ
บทเรียนที่ 9 คุณอยู่ที่นี่แล้ว you are here เรามักจะคิดแบบในที่สุดเมื่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อฉันเกษียณแล้ว ฉันจะได้ใช้ชีวิตสักที นั่นคือปัญหาค่ะ เพราะเรากำลังนำเวลามาใช้เป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะโฟกัสไปยังจุดที่ต้องการไปถึงเท่านั้น แต่เราลืมไปว่าชีวิตนั้นเป็นเพียงช่วงเวลาปัจจุบันที่เรียงร้อยต่อกัน
เราต้อง
ดึงสติกลับมาที่ปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ทุกวินาทีมีค่าในตัวมันเอง การตัดสินใจเลือกหนึ่งอย่าง ไม่ได้เป็นความพ่ายแพ้ แต่เป็นการยืนยันว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดสำหรับปัจจุบัน
บทเรียนที่ 9 การค้นพบการพักผ่อนใหม่ แต่เราก็พักผ่อนกันตลอดนี่ครับ
ไม่จริงค่ะ การพักผ่อนที่แท้จริง ถือเป็นหนึ่งในคุณงามความดีสูงสุด เพราะมันมีค่าในตัวมันเอง ไม่ใช่เป็นเครื่องมือ
จริงด้วยครับ ที่เราพักเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
ใช่ค่ะ นั่นคือการทำให้เวลาพักผ่อนกลายเป็นเครื่องมือ recreational productivity จงหาเวลาทำกิจกรรมที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีเครื่องวัดความสำเร็จ และไม่มีประโยชน์ต่อการทำงาน จงพักผ่อนเพื่อเป็นรางวัล ไม่ใช่เป็นเครื่องมือ
บทเรียนที่ 10 เกลียวความไม่อดทน โอ้ อันนี้ผมเป็นบ่อยเลยครับ หงุดหงิดเวลาโหลดแอปช้า หรือเข้าคิวจ่ายเงินนาน
นั่นคือ วงจรอุบาทค่ะ เพราะยิ่งพยายามเร่งความเร็ว ก็ยิ่งรู้สึกกระวนกระวายมากขึ้น สิ่งที่ต้องทำคือการได้คุณลักษณะบางอย่าง ที่อาจไม่ค่อยเป็นที่นิยม แต่มันอาจเป็นพลังวิเศษ
นั่นคือความอดทน
ถูกต้องค่ะ จงฝึกที่จะมีปัญหาน้อยๆ และยอมรับว่าชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไป
บทเรียนที่ 11 อยู่บนรถเมล์คันเดิม Staying on the bus
บทเรียนนี้บอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ต้องใช้ความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความเร็ว ความอดทนกลายมาเป็นอำนาจรูปหนึ่งในโลกที่พร้อมจะเร่งรีบ จงเลือกที่จะอดใจไม่ให้รีบเร่ง และยอมให้สิ่งต่างๆ ใช้เวลาเท่าที่จำเป็น
คุณต้องอยู่บนรถเมล์คันเดิมให้ได้นานพอ อย่าเปลี่ยน plan ไปมาตามอารมณ์ หรือตามเทรนด์ใหม่ๆทุกสัปดาห์
เพราะความเป็นต้นตำรับมักเป็นอีกขั้วหนึ่งของการเลียนแบบค่ะ
บทเรียนที่ 12 การอยู่คนเดียวในโลกดิจิทัล เช่นชีวิต digital nomad ที่เราควบคุมเวลาได้100%แบบนี้ดูดีใช่ไหมครับ
มันอาจทำให้เราสูญเสียจังหวะชีวิตร่วมกับผู้อื่นค่ะ ความผูกพันที่แท้จริงเกิดจากการใช้เวลาร่วมกันอย่างไม่สมบูรณ์แบบ
แปลว่าเราต้องยอมรับการประสานเวลาเข้ากับคนอื่นบ้าง
ใช่ค่ะ จงวางแผนกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับผู้อื่น โดยไม่ต้องพยายามจัดตารางให้มีประสิทธิภาพ จงยอมให้ตารางชีวิตยืดหยุ่น เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น
บทเรียนที่ 13 บำบัดความสำคัญในจักรวาล แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้วครับ
แต่วิธีการคือการทำตัวให้เล็กค่ะ เรามักรู้สึกว่าตัวเองสำคัญเกินจริง และต้องทำเรื่องยิ่งใหญ่ให้โลกจดจำ จงมองตัวเองเป็นเพียงจุดเล็กๆ ในจักรวาลที่มีอายุสั้นมาก การบำบัดด้วยความคิดว่าเราไม่ได้สำคัญอะไรในจักรวาลแห่งนี้ จะช่วยลดความกดดันมหาศาลที่แบกไว้
แล้วเราควรไปให้ความสำคัญกับอะไรแทนครับ
ให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณเป็นการส่วนตัว แทนที่จะพยายามทำให้โลกยอมรับ เพราะไม่ว่าคุณจะทำอะไร สุดท้ายจักรวาลก็ไม่เคยแยแสโดยสิ้นเชิง ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระค่ะ
บทเรียนที่ 14 โรคของมนุษย์ และบทเรียนสุดท้ายครับ
โรคของมนุษย์คือการที่เรามักจะรอคอยวันที่รู้สึกพร้อม หรือรู้สึกว่ารู้ทุกอย่างก่อนจะเริ่มทำเรื่องใหญ่ มันเป็นโรคที่เชื่อว่าตัวเองไม่ควรจะรู้สึกอ่อนแอหรือเปราะบาง การต่อสู้นั้นจึงแสดงออกมาในรูปแบบของความพยายามที่จะผลิตภาพและประสิทธิภาพ เพื่อที่จะไม่ได้ต้องเผชิญกับความรู้สึกผิด
เราจะรักษามันยังไงครับ
จงยอมรับว่าคุณไม่มีทางรู้สึกพร้อม ทุกคนอยู่บนเรือลำเดียวกัน จงอย่ารอคอยความรู้สึกสมบูรณ์แบบ แต่จงเริ่มต้นทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละค่ะ
โอ้โห 14 บทเรียนนี่ลึกซึ้งมากครับ แล้วเราจะเอาไปลงมือทำยังไงได้บ้างครับคุณลินดา
ดีมากค่ะ คุณ Oliver Burkeman เสนอว่า แทนที่จะจมอยู่กับความกังวล ลองใช้คำถาม 5 ข้อนี้ สู่การลงมือทำเพื่อตรวจสอบชีวิตและการตัดสินใจของคุณในทันทีค่ะ 1. จุดไหนในชีวิตหรือในการทำงานที่ปัจจุบันกำลังไขว่คว้าหาความสบาย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วต้องทนลำบากสักหน่อย เพราะการทำโครงการที่สำคัญที่สุด มักจะมาพร้อมกับการทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมเวลาได้อย่างเต็มที่ 2. กำลังเปรียบเทียบตัวเองและตัดสินตัวเอง โดยใช้มาตรฐานความผลิตภาพที่ไม่มีวันเป็นไปได้อยู่หรือเปล่า เพราะการจินตนาการว่าวันหนึ่งจะสามารถเชี่ยวชาญการควบคุมเวลาได้ คือการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง 3. ยังมีด้านไหนของชีวิตที่ยังไม่ยอมรับความจริงว่าเป็นอย่างที่เป็น ไม่ใช่คนที่คิดว่าควรจะเป็น เพราะการปฏิบัติตนราวกับว่าชีวิตปัจจุบันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางไปสู่การเป็นคนที่เชื่อว่าควรจะเป็น เป็นวิธีหนึ่งในการถ่วงเวลาเผชิญหน้ากับจุดสิ้นสุด 4. ด้านไหนของชีวิตยังไม่ยอมลงมือทำจนกว่าจะรู้สึกพร้อมเต็มที่แล้ว เพราะการยอมรับความจริงที่ว่า คุณอาจไม่มีวันรู้สึกว่าพร้อมเต็มที่ คือการปลดล็อกให้คุณกล้าลงมือทำในห้วงเวลาปัจจุบัน 5. และข้อสุดท้าย จะใช้วันเวลาต่างไปจากเดิมอย่างไร ถ้าไม่สนใจนักว่าการกระทำนั้นจะเกิดผลหรือไม่ จงถามตัวเองว่าการกระทำแบบไหนที่จะมีความหมาย ถ้าทำวันนี้ โดยที่ทำใจได้กับการที่ไม่มีวันจะได้เห็นผลของมัน แต่ถึงกระนั้นก็ยังคุ้มค่าที่จะสร้าง
บทสรุป อิสรภาพที่เกิดจากการยอมแพ้ ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้ครับ เวลาไม่ใช่สิ่งทรัพย์สินที่บริหารได้ แต่มันคือชีวิตที่คุณใช้ไป ถ้าคุณยังรู้สึกว่าไม่พอตลอดเวลา นั่นอาจเป็นเพราะคุณยังสู้กับความจริงที่ว่าเวลาในชีวิตคุณมีจำกัดครับ
ถูกต้องค่ะ คุณ Oliver Burkeman บอกว่าการจัดการเวลาที่แท้จริง คือการยอมรับข้อจำกัดของเราอย่างกล้าหาญแล้วตัดสินใจใช้เวลาที่มีอยู่กับสิ่งที่มีค่าสูงสุดเท่านั้น
จงเลิกมองชีวิตเป็น to do list แต่ให้มองชีวิตเป็นการเลือกโอกาสที่ยิ่งใหญ่ opportunity selection ที่มีไม่กี่ครั้ง
เส้นทางของแต่ละคนคือเส้นทางที่แผ้วทางให้กับตัวเอง และคำแนะนำเดียวที่เขาให้ไว้คือทำสิ่งที่อยู่ถัดไปและจำเป็นที่สุดอย่างเงียบเชียบ
จงทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งต่อไป การลงมือทำอะไรก็ตามในขอบเขต จะช่วยชีวิตที่เหลือให้สว่างไสวัยขึ้นด้วยการกระทำนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานที่ยอดเยี่ยม หรือเป็นสิ่งที่เล็กน้อย นั่นคือสิ่งที่เกิดมาเพื่อทำมัน
และเหนือไปกว่าความหวัง การเลิกหวังคือการปลดปล่อย
ทำไมเราต้องมุ่งเน้นเรื่องการบริหารเวลาในยุคที่ทุกอย่างดูเหมือนควบคุมไม่ได้นี้ล่ะครับ
เพราะคำถามเรื่องเวลาให้มุมมองที่สดใหม่ในช่วงเวลาแห่งความวิตกกังวล ความสำเร็จหรือความล้มเหลวจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เวลาที่มีอยู่ในแต่ละวันอย่างไร หนังสือเล่มนี้คือการเสริมศักยภาพในการเลิกหวัง เลิกหวังว่าคุณจะสามารถตอบสนองความต้องการอันไม่มีขีดจำกัดของคนอื่นได้ เลิกหวังว่าคุณจะสามารถทำทุกบทบาทได้อย่างดีเยี่ยม หรือเลิกหวังว่าคุณจะรู้สึกเหมือนถูกควบคุมทุกอย่างได้หมด มันคือการยอมสละความหวังอันยิ่งใหญ่ ที่ว่านี่อาจจะเป็นแค่การซ้อมใหญ่ และวันหนึ่ง คุณอาจจะมั่นใจว่ามีดีพอ อายุขัยโดยเฉลี่ยของมนุษย์นั้น สั้นอย่างไร้เหตุผล แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ควรสิ้นหวังค่ะ ที่จริงมันคือเหตุผลที่ควรทำให้โล่งใจค่ะ
โล่งใจที่จะได้ยอมแพ้ในสิ่งที่รู้สึกว่ายอมแพ้มาโดยตลอด
นั่นคือความพยายามที่จะกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
จากนั้นจะได้ถลกแขนเสื้อและเริ่มลงมือทำสิ่งที่เป็นไปได้ และมีคุณค่าเสียทีครับ
ผมหวังว่าเรื่องราวที่ผมเล่าในวันนี้ จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป ขอบคุณที่ติดตามแล้วรับฟังรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเรื่องเล่า Wealth ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ